สวัสดีนะคะ วันนี้ เอฟ ซี พี่บัวบานนะคะ มาเยี่ยมน้องอันดา มาเดินแจกอาหารช้างนะคะ วันนี้ เอฟ ซี พี่บัวนะคะ มาเยี่ยมน้องชายพี่บัวบานนะคะ ตอนนี้มา เดินแจกอาหารช้าง แจกคะแนนนะคะ ให้ควานช้างและน้องช้างนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ น้องแซนดี้นะคะ เก็บไม่เป็นนะคะ น้องแซนดี้เก็บ แซนดี้เก็บไม่เป็นค่ะ คุณแม่ เอาแต่กล้วยป้อนเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาทำบุญใหญ่นะคะกับขอให้ ให้ครอบครัวคุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ค่ะ นู่นนะคะ คุณแม่ก็เดินแจกคะแนนตามน้องช้างนะคะ ตอนนี้
คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ท่านมาเยี่ยมนะคะ อ่าน้องๆช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ ก็ เอฟ ซี น้องบัวบานนะคะ
ค่ะนี่นะคะ มาแจกทั้งคะแนนแจกทั้งกล้วยนะคะ ตอนนี้
ให้นะคะ
คุณแม่ใจดีมากๆเลยนะคะนะคะ น้องใบเฟิร์น
ดีใจจังเลยค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะจากน้องอันดามันนะคะ
ค่ะ ใจชาก็มา
ค่ะ คุณแม่มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมน้องอันดามัน
ใจชายังเหลืออยู่นะคะ ตอนนี้
ค่ะ เออ
แม่แจกคะแนนแล้วนะคะ แจก ย่าก่อน
แบบนี้ไงสายแกแกนะนะ
วันนี้ดีใจนะคะที่คุณแม่มาเยี่ยมนะคะ
แม่มาอยู่กี่วันคะ
คุณแม่ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มาทำบุญใหญ่กับช่วงของเรานะคะที่นี่
มาเห็นตัวจริงของน้องอันดาเลย
จ้ะ
เอ๊ะไป
ตัวนี้ก็น้อยเนาะ ก็มันนี่ก็พอ
วันนี้ เพิ่นสิให้สร้างหอมเพิ่น
อ๋อ อันนี้หอมแก้มมาได้ค่ะเดี๋ยวเตอันดาอ๋อคุณแม่
แต่อันดาครับผม
He can't kiss you that one hand.
Yeah baby
Okay.
อันนี้ banana banana big one baby watermelon
Give banana. Give banana. Yeah. Yeah. Yeah.
อ๋อ คุณแม่ก็มาจากต่างแดนนะคะ คุณแม่
มาจากออสเตรเลียค่ะ
อ๋อคุณแม่มาจากออสเตรเล
อ๋อ มาจากออสเตรเลีย
ีย คุณแม่มาจากออสเตรเลียนะคะ
คุณแม่เป็น Aussie นะคะ Aussie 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย Aussie ของเรานะคะ อืม นี่นะคะ เดี๋ยวไปให้น้องอันดามันจุ๊บๆนะคะ ตอนนี้
จะให้หอม
ค่ะอ๋ออยากได้หอมแก้มนะคะ คุณแม่บอกว่า ป้าป๋าอยากหอมแก้มนะคะ ตอนนี้ให้อนันดาหอมแก้ม วันนี้แจกคะแนนเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ทั้งสองปางนะคะ ปางเราอยู่ติดกันเนาะคุณแม่ yes อันดามัน อันดามันหอมแก้มป้าป๋าหน่อย อ่า เอฟ ซี พี่บัวบานนะคะ ตอนนี้ทำไปดี ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ท่านร่ำๆรวยๆนะคะที่ไม่หลงลืมพวกเรานะคะฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะแวะมาหาอันดามัน ได้นะคะตอนนี้
อันดาดีดี จบดีดีอันดามวย ขอบคุณครับด้วยนะเร็วครับผมเร็ว
คุณแม่แจกทุกๆเชือกเลยนะคะตอนนี้อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณแม่ไม่ได้แจกแต่ปางเรานะคะคุณแม่รักช้างทุกเชือกนะคะแจกปางข้างๆด้วยนะคะปางที่ นู่นค่ะที่ยายเกต คุณยายเกตและช้างสมพรนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ค่ะ คุณแม่แจกทั้งสองปางเลยนะคะทำบุญใหญ่นะคะวันนี้คุณแม่บอก ท่านใดที่สนใจมาเที่ยวได้นะคะฝั่งนี้มีนกมีงูด้วยนะคะเกณฑ์นี้ มาเที่ยวพวกเราได้นะคะ นี่นะคะคุณยายเกตช้างสมพรก็อยู่ทางนี้นะคะตอนนี้อยู่ติดกันเลย ในบรรยากาศของปางเราอยู่ฝั่งนี้นะคะปางเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆ เชิญแม่ทุกท่านนะคะ ได้มา เยี่ยมน้องอันดามันแบบนี้ได้นะคะมาหอมแก้มมาถ่ายรูปได้กับน้องนะคะมาจุ๊บๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ